สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวกันอีกนะคะ ทางช่องจูจุ6395 แนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยลาวของวันนี้กันนะคะ แอดขอย้อนไปดูผลการออกรางวัลหวยลาวงวดวันที่ 22 เมษายนกันก่อนนะคะ แนวทางของงวดวันที่ 22 แอดให้วิ่งรูดเด่น 2 รอง 5 นะคะ ผลการออกรางวัล 3 ตัวบน ออก 402 ล่างออก 94 ค่ะ บนมีเข้านะคะ เข้า 2 มาวิ่งนะคะ ตัวเด่นเลยค่ะ ทีนี้เลขเจาะของแอดไม่มีนะคะ แอดไม่ได้เจาะ 20 หรือ 02 เอาไว้นะคะ ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้รูดก็เข้าเช่นกันนะคะ เท่ากับว่า 2 ตัวบนเนี่ยเข้าวิ่งรูดนะคะ ส่วนล่างไม่เข้านะ เจาะไม่เข้าเด้อ ยังไงแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ใครสายวิ่งสายรูดก็ถือว่าเข้าค่ะ เพราะแอดเน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็คือหวยลาวนะเข้านะคะ งวดวันที่ 22 เข้าวิ่งรูดนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยลาวของวันนี้กันต่อค่ะ มารับชมแนวทางหวยลาวงวดวันที่ 26 เมษายน 2564 ของวันนี้กันต่อเลยนะคะ สูตรนี้เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ แนวทางวันนี้นะคะ หวยลาว เน้นวิ่งรูดเด่น 4 รอง 6 ค่ะ ก็จะมีชุดเจาะทั้งหมด 11 ชุดนะคะ ก็จะมีตัวเด่น 41 43 46 ตัวรอง 61 65 68 ตัวกันนะคะ มี 45 49 63 แล้วก็ติดเบิ้ลไว้ค่ะ ตัวเบิ้ลนะ 44 กับ 66 ก็คือเบิ้ลตัววิ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ก็เป็นทั้งหมด 11 ชุดนะคะ ชุดเจาะ ทีนี้แอดจะเน้นตัวที่แอดชอบเป็นพิเศษ ดึงมา 9 ชุดนี้นะคะ ออกมาเพียงแค่ 4 ชุดเท่านั้น ไม่รวมตัวเบิ้ลนะคะ 4 ชุดนะคะ ที่แอดชอบมี 41 46 65 และ 49 ค่ะ 4 ชุดนี้นะ ก็ตัวเบิ้ลเนี่ยถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบนะคะ เป็น เบิ้ลอื่นเลขอื่นได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบตามที่แอดได้ลงไว้นะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ สูตรนี้เน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะ ก็มีทั้งหมด 11 ชุดนะคะ11 ชุดตัวเจาะนะคะ แล้วก็เน้นวิ่งรูดเป็นพิเศษคือเด่น4รอง6นะคะ ชอบน้อยชุดก็ตามนี้นะ ถ้าไม่ชอบก็เลือก ตัวที่ท่านผู้ชมชอบเป็นพิเศษก็ได้ค่ะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางกันอีกเช่นเหมือนกันอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอนะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งเช่นกันค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบแนวทางหวยลาวของวันนี้กันนะคะ ก็แอดก็รบกวนด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะ พร้อมกับกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดได้ลงไว้ด้วยนะคะ ระบบแจ้งเตือนก็จะเด้งขึ้นมาทันทีก็จะได้รับชมไวขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ อย่าลืมตรงนี้นะ แนวทางหวยลาวนะคะ หวยลาวพัฒนานะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชม และเข้ามากดติดตามช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดกันนะคะ ก็แนวทางเลขเด็ดของแอดเนี่ยก็จะมีทั้งหวยฮานอย หวยมาเลหวยลาว แล้วก็หวยรัฐบาลไทยหวยออมสินนะคะ ยังไงก็เข้ามารับชมกันได้ทุกวันนะ โดยเฉพาะหวยฮานอยมีให้ทุกวันนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ